ร้อยแปดอาชีพ วิทย์กีฬามหิดล วันนี้เราก็ภูมิใจเสนอนะครับศิษย์เก่าอีกหนึ่งท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรสี่ปีนะครับ รุ่นแรกๆนะครับ รุ่นแรกๆนะครับ ก็มาดูกันแล้วกันครับว่าเป็นใครครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ต้นสวัสดีค่ะ
อ่า
สุพิชาวงจันทร์นะคะ ชื่อในวงการเรวดีวงจันทร์ค่ะ สายมูนิดนึงก็เปลี่ยนเป็นสุพิชาค่ะ
อ่าอ่า
เป็นวิทยาศาสตร์การกีฬา สี่ ปี รุ่นที่สาม สองปีเนี่ยจะเป็นรุ่นที่สิบ ปัจจุบันนี้ก็ทำงานอยู่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ กรมอนามัยกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพ
อืม
ปัจจุบันนี้ก็เป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษอยู่ค่ะอยู่ที่กองเนี่ยแหละค่ะ
อืม ตอนสมัยนั้นนะครับทำไมถึงเลือกเรียนวิทย์กีฬามหิดล
ด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว ด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาเราจะมาทางนี้แหละ
อ่าฮะ
ไม่พละศึกษาก็วิทย์กีฬานี่แหละ อ่า แล้วเราก็แบบเป็นนักกีฬาที่เป็นนักวิ่งแบบ
อืม
พอสมควรอยู่นะคะ ระดับเขตระดับ
อ่า
ก็ ก็เลยส่งเอกสารมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลุยไปเลยค่ะ มหิดลค่ะ ก็ ก็เลยได้แบบ
อ๋อ อ่าที่ไปที่มา
ได้ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ แล้วก็สอบติดที่นี่ค่ะ
อ่า ช่วงที่เรียนเป็นยังไงบ้าง
ตอนเข้ามาเรียนค่ะ ก็ด้วยความที่เป็นนักกรีฑาเนาะ
เออ
กรีฑาเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนสมัยนู้นเนี่ยสาหัสมาก ซ้อมเช้าซ้อมเย็นแล้วห้ามออกไปไหนเลย สมัยก่อนอาจารย์ถาวรเป็นโค้ช
อ่า
แล้วก็จะมีอาจารย์พี่ต้นอยู่ช่วงหนึ่งที่มาเป็นโค้ชนะคะ
อาจารย์ อ่า
มาช่วยดูแลเรื่องโค้ช ซึ่งก็จะรู้อยู่แล้วล่ะว่าโหดมันฮาโหดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เราซ้อมกีฬาหนัก เราก็ต้องเรียนมากกว่าคนอื่นๆเขา แล้วก็พยายาม แล้วก็เรียน เอ๊ะ จบได้เกียรตินิยมอันดับสองนะคะเนี่ย
แล้วเป็นไงบ้างอ่าชอบหรือประทับใจอะไรบ้างครับช่วงที่เรียนกิจกรรมหรือการเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมีอะไรที่แบบประทับใจเป็นพิเศษไหม
คือต้องยอมรับว่าตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเราเหมือนเป็นอยู่คณะแพทย์นะคะ ตอนแรกที่เข้าไปตอนที่ก่อนจะแบบตั้งเป็นวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาเนี่ยเราอยู่คณะแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็ต้องแบบเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ภูมิใจนะว่าเราได้เราก็เป็นส่วนหนึ่งของคณะแพทย์
อ่าโอเคเพราะสมัยนั้นเราใช่ครับ อ่า อืม
แล้วก็เราก็มาเป็นคณะของเราได้เอ๊ะนี่เป็นลูกลูกสองฝั่งคือตอนที่ตอนจบนี่เป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา
อ่า
แต่ตอนเข้ามาเป็นคณะแพทย์
อ่า
ขณะที่เรียนก็เล่นกีฬาทุกปีนะคะ
อ่า
เล่นกีฬามหาลัยทุกปีนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นน่าจะเป็นรุ่นแรกที่ได้เหรียญสี่คูณร้อย สี่คูณสี่ หลังจากนั้นก็เป็นสิบกว่าปีค่ะ ที่ที่เล่นแล้วก็
อ่าที่ที่ได้เหรียญทองที่ได้เหรียญทอง
ที่ได้เหรียญทองใช่ค่ะ ที่ได้เหรียญทองค่ะก็คือเป็นรุ่นแรกเลย
ที่ได้เหรียญทองเออ
ก็เล่นกีฬาทุกปี แล้วก็ได้เป็นนักกีฬายอดเยี่ยมหญิงของมหาลัยด้วยนะคะค่ะ
แล้วทีนี้นะจบแล้วเป็นไงบ้างชีวิตการทำงานในการวางแผน
พอหลังจากจบแล้วเนี่ย เอ๊ะ เราจะไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าใจก็ยังอยากจะไปทางสายวิชาการก็ชอบวิชาการนะ
อืม
และเกษตรก็เปิดตรงกับที่เราก็เลยไปเรียนต่อที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ก็ไปต่อโทเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม วิทยาศาสตร์การกีฬานะนะด้านวิทยาศาสตร์การ
วิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ จบเกษตรแล้วเนี่ยก็ ถึงมาทำงานเป็นอาจารย์พิเศษของมอเกษตรอยู่สองปี พอเป็นอาจารย์พิเศษอยู่สองปีก็มาสอบกพพอสอบผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยได้มาทำงานที่นี่ ก็เป็นบรรจุราชการข้าราชการพลเรือนเป็นรุ่นแรกค่ะ
อ่า
ของที่เป็นนักวิชาการสาธารณสุขที่เป็นวิทยาศาสตร์การกีฬา แล้วเรามาอยู่ตรงหน่วยงานที่ตรงสายเราที่เราเรียนมาเนี่ยค่ะ
อืม
ก็จะได้ค่อนข้างที่จะได้รับการยอมรับพอสมควรที่มาอยู่ที่นี่เนาะ ตอนแรกก็จะไปต่อเอก
อืม
วิทยาศาสตร์การกีฬา หัวหน้าที่นี่ก็บอกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาสำหรับการประยุกต์ใช้เพื่อการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยพอละมันผู้อำนวยการก็เลยบอกว่าไปเรียนเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพนะคะ ที่มันจะตรงกับทางที่เราทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
หน่วย หน่วยงานอ่า
ก็เลย ให้ทุนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยมสวค่ะ
อืม
ศรีนครินทรวิโรฒสถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ก็ไปเปลี่ยนอีกสายงานหนึ่งเลยที่เป็นพฤติกรรมต้องไปเรียนรู้ทฤษฎีพฤติกรรมอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะใหม่หมดแต่ว่าก็ยังประยุกต์ใช้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ
อืม อืม
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของ physical activity เรื่องของ nutrition อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไปอีกสายหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ก็ได้ที่เรียนมาก็ได้มาประยุกต์ใช้ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยตรงกับสายงานมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ใช้องค์ความรู้กับเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬากับตัวเองกับคนอ่าใกล้ตัวกับสังคมประเทศชาติยังไงบ้างครับ
องค์ความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยหนึ่งก็คือเราเอามาทำเป็นคู่มือองค์ความรู้
อืม
ให้กับประชาชนทั่วไป
แพร่ให้คนอื่นด้วยนะครับให้ด้วย
ให้คนอื่นด้วยประชาชนให้กับหน่วยงานในองค์กรเราเองด้วยนะคะ ที่เราจะแนะนำให้เขามีกิจกรรมทางกายหรือออกกำลังกายให้ตรงกับตัวของเขาเอง ตอนนี้เราก็สอนเรื่องเกี่ยวกับหมอที่เรียนเกี่ยวกับ Lifestyle Medicine เป็นหลักสูตรที่ที่ไปสอนอยู่ค่ะ ซึ่งหมอพวกนี้ที่จะมาเรียนก็จะได้ใบ
ครับ
cert ใบอะไรเงี้ยค่ะ ที่จะเอาไปประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับพวกเสริมความงามพวกอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแนวประยุกต์ไปอย่างนั้น
อืม
หมอเขาก็เลยแบบพอมีใบ cert
สุขภาพองค์รวมอืม
ใช่พอมีใบ
อ่า
cert ตัวนี้หมอก็จะสามารถที่จะไปเปิดคลินิกได้ไปอะไรได้นะคะหรือร่วมกับสมาคมเวชศาสตร์ค่ะก็เป็นสิ่งที่แบบก็ส่วนหนึ่งก็เป็นที่น่าภูมิใจค่ะ
อืม อืม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียกพี่เอ๋